ที่สำนักงานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ว่าด้วยการพัฒนาฝีมือแรงงานระหว่างศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอุดรธานี โดยนายศักดิ์ชัยพูลสรรพสิทธิ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดอุดรธานี นายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัย ประธานหอการค้าอุดรธานี และนายพรเทพศักดิ์สุจริต ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี ทั้งนี้ปัจจุบันประชาชนระดับรากฐานมีรายได้น้อยและขาดโอกาสในการเพิ่มรายได้ โดยส่วนใหญ่อยู่ในสาขาเกษตร และวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่สนับสนุนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ รัฐบาลจึงกำหนดนโยบายให้แรงงานมีรายได้ไม่น้อยกว่า สามร้อย บาท ในการประกอบธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่สนับสนุนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ และแรงงานในภาคเกษตร เกษตรอุตสาหกรรม เกษตรแปรรูป แรงงานนอกระบบ เพื่อให้มีทักษะฝีมือพร้อมทั้งปลูกฝังคุณลักษณะ ทัศนคติที่ดีในการทำงาน ให้ตรงตามที่สถานประกอบกิจการต้องการ รวมทั้งให้แรงงานได้มีวิธีการทำงานที่ถูกต้อง มีการทำงานอย่างปลอดภัย เป็นพื้นฐานในการพัฒนาผลิตภาพของแรงงานในสถานประกอบกิจการ และลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการในอนาคต จึงได้เกิดความร่วมมือระหว่าง สาม องค์กรในจังหวัดอุดรธานีขึ้นสำหรับเป้าหมายเพื่อส่งเสริมสนับสนุนในการหาความต้องการในการพัฒนาฝีมือแรงงานของสถานประกอบกิจการ และพนักงานลูกจ้าง ทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้ข้อมูลในการต้องการฝีมือแรงงานของสถานประกอบกิจการและพนักงานลูกจ้าง และประชาสัมพันธ์ให้กับสถานประกอบกิจการของพนักงานลูกจ้างด้วย โดยจะมีการพัฒนาปรับพฤติกรรมการทำงานของลูกจ้างในสถานประกอบการ เพื่อทำการปลูกฝังคุณลักษณะและทัศนคติให้สามารถปฏิบัติงานในหน้าที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ทั้งยังเป็นการสามารถพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของสถานประกอบกิจการ เอส เอ็ม อี โดยการผลิตภาพขององค์กร การวิเคราะห์สมรรถนะ และหลักสูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของแรงงานด้านภาษาต่างประเทศ ให้สามารถสื่อสารได้มากกว่า สอง ภาษา เพื่อรองรับประชาคมอาเซียนดังกล่าว